สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำไก่กระบอง ทำแบบง่ายๆ จะได้ไก่แบบกรอบนอกนุ่มในอร่อยๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของอกไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว สามเกลอ แป้งข้าวโพด แครอทหั่นฝอย ต้นหอมหั่นฝอยค่ะ โดยกวางจะเอาเนื้อไก่ใส่โถปั่นไว้ และจะปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ได้ละเอียดดีแล้วจะใส่สามเกลอลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และแป้งข้าวโพดค่ะ ปั่นให้ทุกอย่างละเอียดเข้ากันเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ไก่เพิ่มลงไปหนึ่งฟองค่ะ แต่จะเหลือไข่ขาวไว้นิดหน่อย ไว้ทาแผ่นปอเปี๊ยะห่อไก่นะคะ ได้แล้วจะใส่แครอทหั่นฝอยลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมหั่นฝอย และผสมให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาตักใส่ถุงแกงหรือถุงบีบไว้ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ วันนี้กวางจะใช้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะแช่แข็ง ขนาด แปดจุดห้า คูณ แปดจุดห้า นิ้วค่ะ ตัดแบ่งครึ่งอีกหน่อย ได้แผ่นแบบนี้เลย จากนั้นจะเอาแผ่นปอเปี๊ยะวาง และตัดตูดถุงประมาณนี้นะคะ และบีบให้เป็นแท่งยาวแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไข่ขาวทาริมแผ่นปอเปี๊ยะอีกหน่อยค่ะ และจับแผ่นปอเปี๊ยะม้วนกลิ้งไปเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ มาดูกันอีกครั้งนะคะ บีบไก่ให้เป็นแท่งยาว ทาไข่ขาวที่ริมแผ่นปอเปี๊ยะอีกหน่อย และจับแผ่นปอเปี๊ยะห่อกลิ้งม้วนไปเลยค่ะ สูตรนี้จะห่อไก่ได้ ยี่สิบสอง ชิ้นเลยนะคะ และจะตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชสำหรับทอดลงไป พอน้ำมันร้อนเอาไก่กระบองลงทอดเลยค่ะ กวางจะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนในการทอดนะคะ ทอดจนได้สีสวยตามที่ต้องการเลย ได้แล้วเอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ พอพักไว้อุ่นๆเย็นแล้ว ไก่กระบองก็จะกรอบนอกนุ่มในอร่อยๆเลยนะคะ อืม น่ากิน กวางต้องขอตัวไปชิมก่อนแล้วค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย